ย้อนกลับมาที่สไลด์นี้นะคะ การที่จะพิจารณาว่าผลิตภัณฑ์มีความคงสภาพพิจารณาจากอะไร ก็ต้องพิจารณาว่าผลิตภัณฑ์ยังคงมีคุณสมบัติตามคุณลักษณะเฉพาะหรือที่เรียกว่า specifications ที่ผู้ผลิตกำหนดไว้หรือไม่ คุณลักษณะเฉพาะควรประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของผลิตภัณฑ์และความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นั้นๆ คุณลักษณะเฉพาะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆค่ะ ได้ดังนี้ ความคงสภาพทางด้านกายภาพ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านผลิตยาน้ำใสสีชมพูรสสตรอเบอรี่ ยาน้ำนั้นก็ควรจะมี ลักษณะเป็นยาน้ำใส มีสีชมพู มีรสที่ไม่เปลี่ยนแปลง คุณลักษณะเฉพาะบางประเภทขึ้นอยู่กับชนิดของผลิตภัณฑ์ อย่างเช่น ยาน้ำบางชนิดก็ควรจะต้องมีการควบคุมความเป็นกรดด่าง ความหนืด ยาเม็ดควรทำการทดสอบการแตกตัวของเม็ดยา เพราะตามหลักวิชาการแล้ว ยาเม็ดเมื่อกินเข้าไปก็ต้องแตกตัวในกระเพาะอาหาร สารสำคัญทางยาถึงจะสามารถละลายออกมาและถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ ดังนั้นถ้ายาเม็ดหรือยาลูกกลอนธรรมดา กินเข้าไปเป็นเม็ดแล้วถูกขับถ่ายออกมาเป็นเม็ด แสดงว่าจะไม่ออกฤทธิ์ในการรักษาใดๆเลย ความคงสภาพทางด้านจุลชีพ คือผลิตภัณฑ์จะต้องไม่มีเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายเจือปนอยู่ ความคงสภาพทางพิษวิทยาค่ะ ก็คือ ต้องมีสารเสื่อมสลายหรือสารปนเปื้อนอื่นในปริมาณที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ความคงสภาพทางเคมี และความคงสภาพทางผลการรักษา คือต้องมีปริมาณสารสำคัญทางยาในปริมาณที่กำหนดไว้ เช่น ปริมาณแอนโดกาโฟไลน์ในยาเม็ดฟ้าทลายโจร หรือในกรณีที่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไม่สามารถระบุสารสำคัญทางยาได้ อันนี้อาจใช้สารเทียบหรือ marker แทนก็ได้นะคะ การเลือก marker หรือสารเทียบก็มีคำถามเช่นกัน ว่าควรเลือกสารใดเป็นสารเทียบ ขอเสนอแนวคิดอย่างนี้นะคะ ให้คิดว่าถ้าเราเป็นผู้ป่วย เราเป็นผู้บริโภค เราจะใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนั้นเพื่ออะไร เช่น ถ้าเราซื้อขมิ้นชันแคปซูลเพื่อแก้ท้องอืดขับลม ก็ต้องคิดว่าอะไรในขมิ้นชันที่ทำหน้าที่ขับลมแก้ท้องอืด ซึ่งก็คือน้ำมันหอมระเหยในขมิ้นชันนั่นเอง ดังนั้นสารสำคัญหรือ marker ในกรณีนี้ก็ควรจะเป็นปริมาณของน้ำมันหอมระเหย แต่ถ้าเราต้องการกินขมิ้นชันแคปซูลเพื่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง สารสำคัญที่ทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระก็คือ curcuminoids ดังนั้น marker ในกรณีนี้ควรเป็น curcuminoids ไม่ใช่น้ำมันหอมระเหย อีกตัวอย่างหนึ่งในกรณีของมะขามป้อม ถ้าเราต้องการกินมะขามป้อมเพื่อแก้ไอขับเสมหะ สารสำคัญในมะขามป้อมที่ทำหน้าที่แก้ไอขับเสมหะก็คือแทนนิน ซึ่งตามหลักวิชาการแทนนินเนี่ยเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าโพลีฟีนอลส์ แต่ถ้าเราต้องการกินมะขามป้อมเพื่อต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง สารสำคัญที่ทำหน้าที่เป็น สารต้านอนุมูลอิสระก็คือโพลีฟีนอลส์เช่นเดียวกัน สารในกลุ่มนี้มีอยู่หลายชนิด ซึ่ง gallic acid เป็นสารตัวที่เล็กที่สุดในกลุ่มของโพลีฟีนอล จึงมักใช้ gallic acid เป็น marker ในกรณีนี้ค่ะ คำถามสุดท้ายอาจจะเป็นว่าในการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรมีหลายขั้นตอน ผู้ผลิตควรต้องทำการศึกษาความคงสภาพในขั้นตอนไหนบ้าง ขอเรียนคร่าวๆแบบนี้นะคะ ถ้าผู้ประกอบการทำหน้าที่รับซื้อ สมุนไพรหรือที่เรียกว่า herbal material มาเพื่ออบแห้งลดขนาดจนได้เป็น herbal substance สิ่งที่ผู้ประกอบการควรทำในขั้นตอนนี้คือตรวจว่าสมุนไพรที่เราซื้อมาถูกต้องถูกชนิด เช่น ถ้าต้องการซื้อขมิ้นชันก็ต้องได้ขมิ้นชันไม่ใช่ขมิ้นอ้อย ขมิ้นชันที่เราซื้อมามีเชื้อราปนเปื้อนมาด้วยไหม มีโลหะหนักที่ตกค้างมาจากดินหรือไม่ ขั้นตอนนี้ยังไม่ใช่การศึกษาความคงสภาพนะคะ แต่เมื่อท่านเอามาอบแห้งลดขนาดแล้ว แล้วเก็บเอาไว้รอเพื่อจำหน่ายหรือผลิตต่อ คำถามจะกลายเป็นว่าเราจะทราบได้ยังไงว่า herbal substance นี้จะเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่ จนกว่าน้ำมันหอมระเหยในขมิ้นชัน จะลดปริมาณลงต่ำกว่าที่กำหนดไว้ อันนี้จะเป็นการศึกษาความคงสภาพแล้วค่ะ หรือเราควรจะเก็บผลิตภัณฑ์ไว้ในบรรจุภัณฑ์แบบไหน ที่จะไม่ทำให้เชื้อจุลินทรีย์โตขึ้นมา อันนี้ก็เป็นการศึกษาความคงสภาพเช่นเดียวกัน ซึ่งการศึกษาความคงสภาพในขั้นตอนนี้จะคล้ายคลึงกับการศึกษาความคงสภาพของสารสำคัญทางยาในยาแผนปัจจุบัน แต่ถ้าท่านทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตโดยการนำเอา herbal substance มาผลิตเป็น herbal preparation ยกตัวอย่างเช่น เอาผงขมิ้นชันมาสกัดให้ได้เป็น curcuminoid extract ตัว curcuminoid extract เนี่ยจัดเป็น herbal preparation ผู้ผลิต curcuminoid extract ก็จะต้องทำการศึกษาความคงสภาพของ herbal preparation ที่ท่านผลิตได้ เพื่อให้ทราบว่า curcuminoid extract นั้นจะมีอายุการใช้งานนานเท่าไหร่ และควรเก็บรักษาอย่างไร และหากท่านเป็นผู้ที่นำเอา curcuminoid extract มาผสมกับสารช่วยอื่นทางเภสัชกรรม เพื่อผลิตเป็นแคปซูลหรือตอกเป็นเม็ด เพื่อจำหน่าย ท่านก็จะต้องมีหน้าที่ในการศึกษาความคงสภาพของผลิตภัณฑ์ หรือที่เรียกว่า Herbal Product เพื่อให้ทราบว่า Herbal Product นั้นจะมีอายุการใช้งานได้นานเท่าไหร่ค่ะ ทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภค คือคนไทย ซึ่งรวมถึงพวกเราทุกคน ที่จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผลิตภัณฑ์สมุนไพรของประเทศมีคุณภาพ มีมาตรฐานที่ดี มีความน่าเชื่อถือ สามารถส่งออกไปขายต่างประเทศได้ ผู้ผลิตก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น กิจการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ